นี้จะมารีวิวงานจอยพวงมาลัยของ hori นะครับ hori ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตให้กับโซนี่โดยตรงเลยนะ แล้วผลิตให้คือต้องพูดว่าผลิตให้กับ PS3 PS4 โดยตรงเลยอ่ะตัวนี้สามารถเล่นได้ทั้ง PS3 PS4 และ PC เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอยงาน auto นะ ก็คือไม่ใช่ manual นะเสมือนทำเหมือนเสมือนจริงเลย จะมีทั้งคันเร่งนะครับ มีทั้งเบรกนะครับ ก็เหมือนกับที่เราขับรถใช้งานจริงเลย แล้วจอยพวงมาลัยตรงนี้นะจะมีปุ่มต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นปุ่มทุกอย่างนะที่อยู่บนจอยของ PS4 PS3 จริงๆนะไม่ว่าจะเป็น X R C D R R1 R2 อะไร L1 L2 อะไรต่างๆ ปุ่ม PS นะ เดี๋ยวจะดูมันงานดียังไงนะ ตัวนี้นะ มันควบคุมได้กระทั่งเมนูหน้าจอหลักเลยนะครับ นี่นะเห็นไหมครับ นี่นะครับ ขวาเห็นไหมครับ ซ้าย บน นะครับ ล่าง ตัวนี้ก็จะประเทศเป็นเกมนิดฟอร์นะ ลักษณะเกมนะครับ ก็จะเป็น drift เนี่ยแตกต่างกันไป ก็จะมีทั้งสี่เหลี่ยมและโอแล้วแต่เกมของมัน เกมไหนมีไนตรัสเราสามารถใส่ไนตรัสที่มือได้เลยนะครับ ตัวนี้ ก็เสมือนขับรถจริงเลย ใส่ไนตรัสที่มือเลย เกมไหนไม่มีไนตรัสเราก็ใส่ไม่ได้ เกมไหนมีไนตรัสเราก็ใส่ที่มือได้เลย ส่วนปุ่ม drift ก็แล้วแต่เกม บางเกมจะเป็น O เป็นสี่เหลี่ยมแล้วแต่เกมครับ
The Speed Hunter Showdown is back as Palm City plays host once again to the state's foremost racing exhibition. Each day, thousands of eager fans.
นี่นะครับ เริ่มเข้าสู่เกมนะ เดี๋ยวผมจะยิงไนตรัสให้ดูนะ นี่ครับ เวลาเรายกคันเร่งนะ รอบก็จะลดลงเสมือนขับรถจริงๆเลย เวลาเราเหยียบคันเร่งรอบก็จะขึ้น เวลาเราผ่อนคันเร่งนะ ยกคันเร่งขึ้นเนี่ยรอบก็จะตก เห็นไหมครับ เวลาเหยียบต่อรถก็จะไปได้ต่อเลย การเลี้ยงรอบน้ำหนักการเหยียบนะครับ เสมือนขับรถจริงเลย สามารถเลี้ยงรอบได้นะครับ เลี้ยงรอบก็คือเราก็จะเบาน้ำหนัก การเหยียบลงไปนะ ตัวนี้ดีอย่างกว่าจอยนะ ก็คือว่ามันจะเลี้ยวได้กว้างกว่าเราเล่นจอย control นะครับ เพราะบางทีเราเล่นจอย control นะอนาล็อกมุมมันแคบมันจะเลี้ยวได้นิดเดียว แต่อันนี้สามารถเลี้ยวได้รอบรถเลยนะ เพราะว่ามันเป็นด้วยความที่มันเป็นพวงมาลัยนะ มันจะเลี้ยวได้มุมกว้างนะครับ
Be advised, sealed off the north exit. Roadblock ahead of you. Take a right.
นะครับ เวลาเลี้ยวได้รอบรถนะ
Did you get the job done yet?
โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ